ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena Free Fire แล้วก็ FC ช่องที่รักจ๋าชาแนลทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมเป็นทางด้านของคาตานะตัวใหม่นะครับคาตานะใหม่เข้ามาแล้วนะครับเป็นทางด้านของกิจกรรม Super Hit Party นะครับน้องๆเดี๋ยวลุงจะพาไปดูนะครับผม Super Hit Party อ่ะเดี๋ยวดีขออ่านก่อนSuper Hit Party นะครับผมมีของรางวัลมากมายเลยนะในกิจหน้ากิจกรรมนะครับ ลุงจะพาไปดูเนาะ ไปดูกัน หน้าตากิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆของรางวัลใหญ่ก็จะมีทางด้านของคาตานะเนาะครับแล้วก็มีทางด้านของมอเตอร์ไซค์ skin มอเตอร์ไซค์นะครับผมมีกระบอง แล้วก็มีทางด้านของมีดหมอแล้วก็ท่าทางนะครับที่จะว่าเต้นกับสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับผม กิจกรรมนี้ถ้าน้องๆอยากได้ชัวร์ๆเลยก็ให้น้องกด 199 เพชรนะครับผม ลุงแนะนำให้น้องๆกด แรงๆนะครับ กดแรงไปเลยนะครับ 199 เพชรครั้งแรกจะแค่เพียง 159 เพชรนะครับ เพราะว่าการันตีนะครับผม 5 ครั้งก็ออกเลยนะครับผมการันตีเนาะ แนะนำให้น้องๆกด 199 เพชรจะดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีคาตานะนะครับผม เราไปดูของรางวัลข้างในเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ของรางวัลข้างในก็จะมีทางด้านของ skin มอเตอร์ไซค์นะครับผมกระบองนะครับผมแล้วก็ skin มีดหมอแล้วก็ท่าเต้นที่เต้นกับสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็ของรางวัลรองลงมาก็มีทางด้านของกระเป๋านะครับกระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยนะมีกระเป๋าไพ่ด้วยนะครับผมแล้วก็ท่าทาง บัตร diamond บัตรอีโวบัตรสุ่มปืนแล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนต่างๆนะครับน้องๆเดี๋ยวลุงจะไปสุ่มให้น้องๆดูเลยนะครับว่า มันจะออกจริงไหม5ครั้งนะครับไปดูกันเลย ครั้งแรกลุงขอสุ่ม 29 ให้ดูก่อนนะครับว่ามันไม่ออกแน่นอนนะครับผมกิจกรรมนี้ GM ล็อกไว้แล้วนะครับสุ่ม 29 เพชรไปดูให้น้องๆดูก่อนเนาะนี่เห็นไหมมันก็จะได้ทางด้านของ กล่องสุ่มปืนนะฮะ ลุงแนะนำเลยถ้าอยากได้ชัวร์ๆก็นะครับกดแรงไปเลยนะฮะน้องๆประหยัดแล้วก็ได้ชัวร์แน่นอนสำหรับคนที่ยังไม่มีคาตานะนะครับถือว่าสวยเลยนะคาตานะตัวนี้นะ กดไปเลยที่ 159 นะครับครั้งแรกนะครับน้องๆลุงว่าวัดดวงนี่ยากมากอาจจะหมดเกิน 1,000 นะอ่ะกดไปเลยดีกว่าเนี่ยโอ้โหได้กระเป๋านะ159ได้กระเป๋าตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับน้องๆกระเป๋าตัวนี้ขั้นต่ำต้องมี399เพชรนะครับน้องๆ ถ้าได้กระเป๋าตัวนี้ถือว่าคุ้มนะ ไปกดต่อไปเลยนะครับผม199อ้าวได้อันนี้ไม่คุ้มนะครับผมได้ร่มชูชีพถือว่าไม่คุ้มนะครับผม GM กลั่นแกล้งหรือเปล่าวะนี่ กลั่นแกล้งลุงหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราจะกดอีก199นะครับ GM คงไม่ทำลูกชายคนนี้แน่นอนนะครับผมไปเลย999ครับผม กดไปเลยอีก199นะครับผม ปั๊บ ให้อะไรเนี่ย อันเดิม อย่าทำอย่างนี้กับลูกสิพ่อ อย่าทำอย่างนี้กับลูกนะขอรางวัลอื่นบ้างที่ลูกยังไม่มีนะครับผม199จัดไป เฮ้ยล่มไปแก โอ้โหอะไรเนี่ย เอามาอันสุดท้ายได้แน่นอน ได้แน่นอนครับเพราะการันตีไว้แล้วนะครับ199นี่ เห็นไหมครับน้องๆ199เพชรออกเลยครับครั้งที่5นะครับลุงบอกแล้วว่าการันตีนะครับ5ครั้งออกแน่นอน นะครับผมน้องๆไม่ต้องไปวัดดวงหรอกถ้าน้องๆคิดว่าดวงตัวเองไม่ดีนะลุงแนะนำให้ กดแรงไปเลยครับไม่เกิน 1,000 เพชร955 เพชรนี่ออกแน่นอนนะครับน้องๆไปเดี๋ยวเราไปดูในที่ห้องแต่งตัวกันดีกว่านะครับผมเราไปกดดูดีกว่าว่ามันจะสวยงามมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งขนาดไหน เข้าไปเลยนะครับตรงทางด้านของ คอลเลคชันไม่ใช่ดิโอ้เดี๋ยวสักครู่ครับน้องๆน้องในแคนเชิญมาลงแรงครับให้ลงไปแบก ไปดูตรงอาวุธนี่ตรงอาวุธสิ อ๋อเดี๋ยว เชิญมาอีกแล้ว มีด อยู่ไหนมีดเดี๋ยวพี่เต๋าเดี๋ยว นี่คาตานะนะครับนี่ลุงใช้คาตานะไฟนะคาตานะตัวนี้ลุงก็มีนะครับผม นี่อุ้ยเอฟเฟกต์สวยนะครับน้องๆเอฟเฟกต์ถือว่าสวยมากๆเลยครับ โอ้โห แต่ลุงติดคาตานะไฟอ่ะแต่ลุงจะสะสมไว้เป็นคอลเลกชันนะน้องๆ คาตานะไฟก็ถือว่าสวยนะฮะนี่ลุงติดคาตานะไฟตัวนี้แต่ใครที่ยังไม่มีก็ให้แนะนำเข้าไปกดแรงๆนะครับน้องๆรับรองได้แน่นอนนะครับน้องๆนี่ตัวนี้สวยนะถือว่าสวยเลยล่ะครับ สวยเลยนะใครที่ยังไม่มีคาตานะก็จัดเลยนะครับน้องๆสวยมากๆเลย โอเคนะครับน้องๆครับกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวลุงก็จะมา รีวิวให้น้องๆดูนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับน้องๆรักทุกคนเหมือนเดิมเลยนะครับขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกับลุงมาโดยตลอดนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ